ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหา buff Grandmaster ด้วยงบที่พี่มี หนึ่งแสน gem กับตัวละคร Sinister Clockman และ buff Grandmaster ที่มี ดี พี เอส ถึงล้านหกและก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์ขอให้พวกเองไม่มีวันได้ buff ดีๆ และผมมีงบอยู่ หนึ่งแสน gem เพื่อจะมาตามหาตัวละครที่มี buff Grandmaster ตัวแรกของ ไอ ดี พี่ครับ และตัวที่พี่จะมาทำ buff เลยนั่นก็คือเคาน์เตอร์ครับน้องชาย ตอนนี้คือพี่มีเคาน์เตอร์สองตัวนะ มี buff sniper หนึ่งแล้วก็ assassin หนึ่งครับ ซึ่งตัวละครนี้พี่จะทำให้กลายเป็น Grandmaster ครับทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลย Sinister Clockman ครับ ตัวละครนี้อยากได้ Grandmaster หรือไม่ก็ Master นะซึ่งจริงๆสองตัวเนี้ยขออะไรก็ได้ครับ แต่ว่าขอ Grandmaster หรือ Master อะสอง buff นี้เท่านั้นครับน้องชาย ไปเลยครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Grandmaster จงออกมา แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน เพราะว่าในการสุ่มคือน้องพี่เขาบอกอะกว่าจะได้ Grandmaster มาดีแบบเขาใช้ประมาณ แปดหมื่น นี่ก็ยังไม่ออกอะทุกคน คือมันอยู่ที่ดวงมากๆเลยนะ อาจจะต้องใช้เวลาในการสุ่มนี่ค่อนข้างจะนานเลย จากตอนแรกที่พี่มี หนึ่งแสนห้าพัน gem มันก็ได้เริ่มลดลงไปเรื่อยๆครับ เหลือ หนึ่งแสนสี่พัน gem หนึ่งแสนสามพัน gem หนึ่งแสนสองพัน gem และ หนึ่งแสนหนึ่งพัน gem จนสุดท้ายครับ มาหยุดอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน gem ครับ โอเคครับทุกคน buff ที่พี่ได้ครับ กับเจ้าเคาน์เตอร์ก็เป็น Master ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน เรียกได้ว่าเป็น buff รองเลยที่พี่อยากได้ลงมาครับ ตัวต่อไปครับ มาเลยกับเจ้า Sinister ครับน้องชาย ลาก่อนนะ buff sniper ถามว่า buff sniper ดีไหม มันก็ดีครับทุกคน เพราะว่าตัวละครนี้คือ มันไม่ได้ตีแบบ เอ โอ อี นะ buff มันก็จะไม่โดน nerf ครับ ระยะมันก็จะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเลยครับ แต่ว่าไม่เอาครับ เราจะเอา Grandmaster ครับน้องชายไป ในรอบนี้พี่ก็ได้ใช้เวลาในการสุ่มนานพอสมควรเลยครับ หมดไปหลาย gem มากๆเลย แต่ในที่สุดพี่ก็ได้มันมาครับ กับ buff Grandmaster แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูครับ ว่าตัวละครนี้มันเหมาะแก่ buff Grandmaster หรือเปล่าครับ และพี่ก็มีสิทธิ์ที่ได้มันมาครอบครองครับทุกคนอ่ะแป๊บหนึ่งครับ ตังค์ไม่พอ และในที่สุดพี่ก็ได้มันมาครอบครองครับ กับเจ้า Sinister buff Grandmaster ครับทุกคน นี่เป็นไง Grandmaster ครับ แต่บอกเลยว่าค่าวางโคตรแพง อันนี้คือแค่วางครับทุกคน วางขั้นแรก ดี พี เอส ของเราก็ล่อไป แปดหมื่น ครับ แต่บอกเลยว่าใช้เงินอัพนี่คือแพงมากๆครับ เห็นไหม อันนี้คือยังอัพไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องเสียค่าอัพเป็นสองเท่านะครับทุกคน โอ้โห คือตัวเนี้ยพี่คิดว่าไม่น่าเหมาะกับ Grandmaster ครับ เฮ้ยเดี๋ยวดีทุกคนคือมันไม่ใช่สองเท่าครับ คือ buff Grandmaster นี่คือมันต้องใช้กี่เท่าครับเงินเนี้ย เฮ้ย อันนี้คืออัพไม่ได้นะทุกคนเห็นปะถ้าสองเท่าของมันก็ต้องเป็น ห้าหมื่นนี่ครับ แต่อันนี้คือไม่ได้ครับ โอ้ มันน่าจะมากกว่าสองเท่านะทุกคน พี่ไม่รู้รายละเอียดว่ะ จากที่พี่ได้ดูมันไม่ได้เสียเงินอัพสองเท่าครับ แต่มันคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สมมุติค่าอัพเวลแรก สองหมื่นห้าพัน มันไม่ได้เอาไปคูณสองครับ แต่มันต้องเอาไปคูณสามครับ นั่นก็คืออัพ เจ็ดหมื่นห้าพัน นั่นเองครับทุกคน ไอเวนโคตรแพง โอเคครับ อัพได้ขั้นที่สองครับทุกคน โอ้โห ใช้เงินโคตรแพง แต่ว่าเรามีตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ไปเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเลเวลที่สามแล้ว แต่เราไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าเราจะอัพได้ตันหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าค่าอัพคือมันแพงเกินไปครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลยครับ เป็นตัวละครใหม่ ตัวละครนี้คือเท่มากๆครับ buff ที่พี่ใช้ก็เป็น Super Payday ครับ คือพี่ก็ไปซื้อมานะทุกคนจากร้าน Crystal Shop ใครที่สนใจก็สามารถทักไปได้เลยครับทุกคน หนึ่งร้อย บาทเอง บอกเลยว่าโคตรถูกและปลอดภัยแน่นอนครับทุกคน ไม่ต้องไปเสี่ยงให้เขาบิดด้วยแต่ขออนุญาตอัพ อัพได้ไหม อัพยังไม่ได้อะทุกคน โอ้โห มันต้องใช้เงินกี่เท่าวะนี่ พี่รู้สึกว่าน่าจะอัพไม่ตันแน่เลยครับ ถ้าจะอัพให้ตันคือน่าจะต้องเล่นในไอ้นี่นะทุกคน Infinity นะ โอเค อัพได้แล้วครับทุกคน เลเวลที่สี่ ต่อไปครับ เตรียมตัวอัพเลเวลที่ห้าปาบ เรียบร้อยครับ โอ้โห ดี พี เอส สามแสนสองครับทุกคน พี่คิดว่า Grandmaster ตัวนี้น่าจะไม่เหมาะนะ buff Master น่าจะเหมาะกว่าครับ อัพเลเวลที่หกครับทุกคน ก็ได้ ดี พี เอส เพิ่มมาตอนนี้กลายเป็น สามแสนเก้าหมื่น แล้วครับ แต่ตัวละครเนี้ยถ้าพี่จำไม่ผิดคือมันน่าจะอัพได้ประมาณสิบกว่าเวลนะทุกคนแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหววะทุกคน <laughs> มอนมันหลุดได้ไงครับนี่ โอ้โห หยุดเวลาไว้ก่อน โอเคสวย ต่อไปเลเวลที่เจ็ดครับปาบ เรียบร้อยครับทุกคน ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าแสนครับ โอ้โห โคตรแรง แต่ว่าอัพขั้นต่อไปนี่คือใช้เงินโคตรเยอะครับ เยอะแบบเยอะมากๆเลย โอ้โห จะทันหรือเปล่าวะครับนี่ หกสิบ wave กับอัพตัวละครตัวนี้ให้ตัน อัพเลเวลที่แปดครับทุกคน แล้วก็ ดี พี เอส ของมันก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น ครับตอนนี้ เฮ้ย โคตรเหนื่อยครับ <laughs> กับการอัพตัว อันนี้คือพี่มี buff Super Payday ด้วยนะ เวลากำจัดมอนก็จะได้ตังค์เพิ่มครับ ก็ยังไม่ไหวครับทุกคน ค่าอัพแพงเกิน หยุดเวลาก่อนครับ รู้สึกว่าเหมือนมอนจะหลุด <laughs> มันโหดจริงหรือเปล่าวะนี่ พี่ว่าต้องวางซามูไรช่วยวะทุกคน จะได้กันบ้านแบบชิวๆ โอเค วางซามูไรช่วยคือดีขึ้นเยอะเลย อีกสองวิครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เลเวลเก้าแล้วครับ บอสออกมาแล้วครับทุกคน มาดูกันว่าจะตีไหวหรือเปล่าโหแต่ว่าเลือดไหลเป็นน้ำครับ damage โคตรแรง อัพขั้นต่อไปได้ยัง ยังไม่ได้ครับทุกคน โอเคครับ เลเวลสิบแล้ว แต่ก็ยังไม่ตันครับ น่าจะตันเลเวลสิบเอ็ดหรือเปล่า อัพอีกหนึ่งที เรียบร้อยครับ ดี พี เอส อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนครับทุกคน โคตรแรง แรงเหลือเกิน ดี พี เอส หนึ่งล้านครับ โอ้โห กับตัวละครนี้ buff Grandmaster โคตรสุดครับ พี่คิดว่าน่าจะ ดี พี เอส เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับตัวละครนี้ แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมกับการที่เราได้ Grandmaster มา พี่บอกว่าไม่คุ้มเลยครับทุกคน ไม่คุ้มเลย เพราะว่ามันเล่นยากมากๆครับ ค่าอัพมันแพงเกิน พี่คิดว่าใช้แค่ buff Master ก็น่าจะโอเคแล้วแหละกับตัวละครนี้ บอสออกมาแล้วครับทุกคน มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ขออย่างเดียวแหละ บอสมึงอย่าลบ unit กูนะ ลบตัวไหนก็ได้ครับ แต่อย่ามาลบ Sinister กูพอ กด slow ก่อน แล้วก็หยุดเวลาไป เฮ้ย มันหยุดเวลาใช้กับบอสไม่ได้เหรอวะ อย่านะ มึงอย่าลบ unit กูนะโห damage ล้านหกกับทุกคน damage ต่อวิ โคตรแรงโอ้แต่ว่าใช้เวลาโคตรนานนะครับทุกคนดูดิสิบเจ็ดนาที กว่าจะจบแต่ละรอบ เรียบร้อย มันดีตรงไหนวะจริงๆตอนนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่เอา buff Grandmaster นั้นมาจากไหนพวกเองก็ต้องรับชมหลังจากนี้นะครับน้องชาย โอ้ยทุกคนผมใช้เป็นหมื่นแล้วครับ master ยังไม่ออกเลยครับทุกคน ตอนนี้คือ buff ลุงยังไม่ออกเลยครับ โอ้โห หนักเลย ออกแต่ buff ทองทั้งนั้นเลยครับ มันต้องใช้เท่าไหร่ครับเนี่ยถึงพี่จะได้ Grandmaster อ่ะ ซึ่งจริงๆไอ้ตัวเนี้ยคือมันก็ไม่เหมาะนะทุกคนกับ Grandmaster อ่ะ เพราะว่าค่าอัพของมันมันแพงครับ แล้วอัพหลายขั้นด้วย ได้ยัง โอ้โห ยังไม่ได้ครับทุกคน โอเค ไปกันต่อครับ ไอ้ทุกคนได้มาเป็น master ครับ ก็ถือว่ายังดีนะ โอเคครับ master ก็ master วะ ได้ master มาสองตัว หรือว่าเราจะเปลี่ยนตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับทุกคน ตัวนี้ sniper เลย เราอยากเก็บไหม ถ้าเราอยากเก็บก็ไปต่อครับ <laughs> แต่ถ้าไม่อยากเก็บก็เก็บเอาไว้ แต่ sniper ของเคาน์เตอร์นี่คือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันโดน nerf หรือเปล่าอ่ะ แต่ตัวเมื่อกี้ที่พี่ได้เล่นไป มันไม่ใช่ของพี่ครับทุกคน มันคือของน้องของพี่เองครับ พี่ไปยืมมาครับ และนี่คือตัวละครของพี่ครับ <laughs> พี่ได้ buff master มานั่นเองครับทุกคน ถือว่าดีและที่พี่ไปหา Grandmaster อ่ะ เพราะว่ามันไม่คุ้มเว้ยทุกคน <laughs> มันใช้ไม่โอเคเลย buff master พี่ว่าดีกว่าครับ ดีกว่าเยอะเลย จริงๆก็ต้องขอบคุณน้องพี่ด้วยนะครับ ที่เบรกพี่เอาไว้ก่อน บอกว่าพี่ตัวนี้ไม่เหมาะกับ buff Grandmaster ครับ ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อ น้องก็บอกว่าพี่นั่นเอาไปลองเล่นครับ จะได้เชื่อ ผลสรุปก็คือโอเค พี่เชื่อแล้วครับ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งตัวครับทุกคนที่พี่อยากได้ Grandmaster อ่ะก็คือเคาน์เตอร์เว้ย เอาจริงๆนะคือพี่อยากได้เคาน์เตอร์ให้กลายเป็น Grandmaster เว้ย แต่ว่าเอาไงดีครับ อยากจะลองรีดูไหมไหนๆก็มาขั้นนี้แล้วรีเลยดีกว่าครับ เปลี่ยน buff snipe ออกครับ เพราะว่า buff snipe ก็มันก็บวกระยะเท่านั้นครับทุกคน มันไม่ได้บวก damage และที่สำคัญคือเคาน์เตอร์มันตีแบบ เอ โอ อี อ่ะ มันน่าจะโดน nerf นะ แต่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นเหมือนเจ้าซามูไรหรือเปล่าที่มันไม่โดน nerf อะแต่ว่ารีครับ หา Grandmaster มา รีเลย ไม่สนครับ ไม่สนทั้งหมด ไปกันต่อครับยาวๆ เกมเรามีเยอะครับ และได้มาเป็น master อีกแล้วครับ เอายังไงดีทุกคน ไปต่อหรือพอแค่นี้กับ Grandmaster เอาไว้ก่อนดีกว่าครับ <laughs> คือถ้าพี่ไปต่อคือน่าจะเจ็บมากกว่านี้แน่นอนครับ เอาเป็น master ไปก่อนแล้วกันครับกับเจ้าเคาน์เตอร์นะ ก็เดี๋ยวลองเอาไป trade ดูครับทุกคน ว่าจะมีข้อเสนอดีหรือเปล่าไอตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับซินิเตอร์ buff Grandmaster ครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ damage สูงสุดแล้วนะ น่าจะแบบว่าโคตร โอ พี แล้วครับณตอนนี้ แล้วก็ลอง trade เป็นเคาน์เตอร์ครับ buff master สักหนึ่งตัว ลองดูครับสองตัวนี้ ว่าจะมีข้อเสนอไหนที่น่าสนใจบ้าง แต่ตัวที่พี่อยาก trade เลยก็คือเคาน์เตอร์ครับ trade ไปสักหนึ่งตัวนะ อยากได้เจ้าอัปเกรดริปเปอร์อ่ะอีกหนึ่งตัว น่าจะโอเคเลย เดี๋ยวรอดูข้อเสนอกันครับ ข้อเสนอมารัวๆครับ ส่วนใหญ่ก็มาแลกกับตัวนี้กันหมดเลยครับ Sinister buff Grandmaster พี่คิดว่าหาตัวที่มันคุ้มๆยากเว้ย การที่เราจะแลกกับ Sinister buff Grandmaster นะ น่าจะต้องแบบว่า Sinister สักสองตัวอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยคืออาจจะคุ้มครับ อันนี้อะไรอะไอ้น้องมึงเอาอะไรมาแลกนี่ <laughs> ดูดิ มีแต่เอาตัวแบบตอกต่อยมาแลกกับทุกคน โอ้โห ไม่คุ้มครับ อันนี้เออ โอ้โห ก็ยังครับ เฮ้ย มีคนมองข้ามเคาน์เตอร์กูไปหมดเลย เนี่ยถ้าจะเอาแลกก็ทุกคนต้องเนี่ย Sinister สองตัว ถึงจะแลกได้ Grandmaster หนึ่งตัว อันเนี้ยพี่ว่าคุ้มครับ แต่มันคุ้มเรานะ กับคนอื่นคือไม่น่าคุ้ม one Sinister and สอง cosmic no ยี่สิบ cosmic หรือว่าวันนี้เด็กๆมันไปลอยกระทงกันวะทุกคน โอ้โห ข้อเสนอแม่งกว่าจะมาครับ โคตรนาน อืม ก็มีแต่ข้อเสนอไม่คุ้มทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห เฮ้ย อุ้ยตกใจทุกคนนึกว่าแลกกับเคาน์เตอร์ครับ โอ้โห มีตัวที่เราอยากได้อยู่พอดีเลยครับ แต่ว่ายังไม่ได้นะ คือหาคุ้มยากครับทุกคนดิวเนี้ย หาคุ้มยากมากๆ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห The Knight หรอ ไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ย วันนี้กูจะได้ข้อเสนอดีๆไหมวะเนี่ย เคาน์เตอร์แลกกับ Dragon เหรอ Dragon buff Sniper ว่ะทุกคน อันเนี้ยถ้าเรา trade ไปก็คือเท่าทุนนะทุกคน ไม่ได้กำไรไม่ได้ขาดทุนอะไรมากนะ เพราะว่าราคามันใกล้เคียงอะครับสองตัวนี้ แต่ว่า Dragon คือมีเยอะแล้วอะไม่อยากได้ครับ อยากได้หัวฟักทองมากกว่าครับ เอ้ย นี่แหละครับข้อเสนอที่เราต้องการครับ จริงๆ อัปเกรด Ripper ตัวเดียวคือพี่ก็เอาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าได้เจ้า The Knight แถมมาด้วยครับอีกหนึ่งตัว โอ้แต่ว่า The Knight แบก buff อย่างกำเลยทุกคน buff Assassin อาจจะต้องเอาไปทำเพิ่มนะ แล้ว Titan Ripper buff ที่ได้คือ buff Sniper ครับทุกคน โอเคเราไปทำดีกว่าครับทำ buff เพราะว่า buff Sniper ไม่ค่อยไหวครับ Titan Ripper อี พี ที่แล้วก็คืองอมเต็กเลย <laughs> ยังกำเลย ลาก่อนครับ buff Sniper ไม่ต้องการ เฮ้ย ได้มาเป็น buff Master ครับทุกคน ยังไวเลย ใช้ไปแค่ไม่กี่พัน gem เองนะ เฮ้ย ดีครับ <laughs> ไม่เปลือง gem เฮ้ย ถือว่า อี พี นี้คือพี่เติบโตโคตรเยอะเลยนะ ได้ Sinister buff Master มา แล้วก็ได้เจ้าอัปเกรด Titan Ripper ครับ buff Master แล้วก็ได้เป็นเคาน์เตอร์ buff Master เหมือนกัน โอ้โห คลิปนี้ Master สามตัวเลย